領域展開。福間水氏。
ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผมเอง Panko ซีเฮดวันนี้เราก็อยู่กัน3คน แต่วันนี้ไม่มีโฟนนะครับทุกคน วันนี้เรามาเล่นแบบ Blair กันเหมือนเดิมนะทุกคน หลังจาก EP ที่แล้วที่นาปีโดนผีแล้วร้องไป <laughs> กรีดลั่นบ้าน กรีดลั่นบ้าน วันนี้เราก็ comeback มาใน อีเวนต์ Halloween นะครับทุกคน ก็แบบมันอัปเดตแล้วมีอะไรให้เล่นมากขึ้น เราก็กลับมาเล่น นะ แล้ววันนี้เราก็มาอยู่กับสุดหล่อโอ เหมือนเดิมจากอาร์ซีตอนนั้นที่เราเล่นด้วยกัน จากมุ่งสู่ 10,000 เมตรนะทุกคน ไปเริ่มกันเลย Let's go เอ้ย
ของเก็บของแบบ
เตรียมของ แล้วก็จะ
กูซีฟิกกูหายอีกแล้วเนี่ย
<laughs>
มึงให้กูเอาไปก็ได้นะเว้ยกูมีตั้ง10 กว่าอันไม่เอา
เดี๋ยวกูเอาไอเทลไป
เอา มีเยอะแหละแต่ไม่ได้ใช้
ไทเอลกูซื้อเกินมา10
ไปยัดของยัดของ
เอาไปใช้หน่อยแล้วกันสักอันหนึ่ง
โอเคกูยัด glow stick ให้แล้ว
ปาเริ่มเลย
เอาด่านไหน ด่านนี้ละกัน
ด่านอะไรด่าน
ด่านอะไรก็ได้ด่านอะไรก็ได้
เหมือนมึงจะชอบด่านนี้มากเลยนะ
เฮ้ยไม่เอาเนี่ยเอาด่านนี้ด่านนี้
โอ้ย Abandoned House
เอาเลยเอาเลย
เป็นด่านที่มืดที่สุดด้วยนะทุกคนในอัปเดตเนี่ย
กูบอกเลยว่าคลิปไอซีอะมองไม่เห็นอะไรเลยอะ
ที่ไม่สีจะเป็นสีดำ
มันเป็นด่านที่มืดที่สุดเลยนะทุกคน
เดี๋ยวแม่งต้องไปเพิ่มแสงในเกมเอาเอ้ยเดี๋ยวมันต้องไปเพิ่มแสงในคลิปเอา
ผมเล่นตอนเที่ยงคืนอะเมื่อวานตอนอัปเดต ถ้าตัดไฟก็ซวยนะทุกคน
แต่มันมีที่ปั่นไฟหน้าบ้านเลยไม่ต้องเข้าไปในบ้าน
มา
เยล
เข้าสู่เกมกัน ก็อาจจะแหลกนิดนึงนะทุกคน ผมต้องปรับให้มันให้ทุกคนเห็นได้ ไม่งั้นมันก็ไม่รอดหรอก
มีตะเกียงวิเศษใช่นะพี่
ที่3
มีตะเกียงวิเศษใช้อยู่
โปรเซสเกตก็ไลติ้ง โอเค หยิบไปครบแล้ว เดี๋ยวผมรอเพื่อนผมเตรียมของ
แต่ตะเกียงวิเศษเดี๋ยวค่อยเอาไปแล้วกันมันยังไม่ล่าหรอก
เดี๋ยว อย่าใช้ละอันนี้
ของกูเต็มแล้วไม่เป็นไร
เดี๋ยวกูหยิบกดสติ๊กเลย
รอเพื่อนก่อนผมรอเพื่อนก่อน ไป
มาปั่นไฟดิไปดิไป
<laughs> ซื้อไปเลยไรปั่นไฟ ปั่นไฟ ปั่นไฟ ไปไป
เอ้า แล้วคือตอนที่ยังไม่ปั่นไฟแล้วไอ้ไฟนี่ติดได้ไงวะ
มันอันนี้
ผีมันใช้พลังมาเปิด
นี่นะทุกคน
แม่ง
นี่เลยสภาพบ้านคือมืดตื้อๆอ่ะ คือบ้านไหม้คือสภาพแบบนี้เลยนะทุกคน
มีคนแอบต่อไฟแบบอนุกรมไว้สัตว์
<laughs> ตอบไปแบบอนุกรม
ห้องนี้3 องศาห้องนี้
โอเค โอเค
ห้องนี้เลย
โอเคอย่างน้อ
มัน 2 องศาแล้วนะ
ยผมก็มาเจอห้องที่แบบมันเป็นห้องกว้างนะทุกคน
เฮ้ยจูผีได้แล้วในห้องนี้เนี่ย
โอเค เราก็วางอันนี้ไปนะทุกคน นี่ EMF กับ Ghost Lighting ไป นี่วาง
เดี๋ยว
อันนี้เครื่องใหม่
นี่ อันนี้เพื่อน ก็รู้สึก
ไม่แน่ใจว่าห้องนี้เปล่าวะแต่ว่าตอนนี้มัน2 องศาละ
นี่ไง
2.34 ลงไปเรื่อยๆ
ดูไปเรื่อยๆไม่ใช่ขยายห้อง
เนี่ยทุกคนสภาพคือ
ไปห้องนี้ละ
ถ้าผมไม่ปรับกราฟิกสูงนี่แบบตอนนี้เรา
เดี๋ยวกู
ลองไปเข้ามาเปิดห้องแล้วก็คลิกก็ลองใช้
ได้หลักฐานมาหนึ่งหลักฐานแล้วนะครับ
อันนี้คือกดคลิกมันก็ใช้เลยปะ
มันต้องมีไฟแช็กเมีย
เนี่ยมีแล้วเนี่ย
ถ้ากดคลิกก็คือใช้เลย
โอเคเราก็มาถึงห้องนี้แล้วนะทุกคน นี่
นี่พี่กินไม้กางเขน
เขาก็จะปาไปตรงนี้นะทุกคนผมรู้สึกว่าปามุมนี้
ห้องเลย
นี่ไงปา glow stick มุมนี้แบบ
เทียนพอเทียนพอให้ทั้งหมดเลย
มีประโยชน์มากเลย เดี๋ยวผมปา
ไหนลองปิดไฟดิปิดไฟดิ
ก็อย่าเพิ่ง
มุมนี้ก่อน
โอ้ ห้องสว่างเลย
นี่ห้องสว่างพอใจได้
ทำไมนะ
มี glow stick
ไม่มี freezing ไม่มี freezing เก็บ freezing ไป
เราผมวางดักผีกัน ปึ๊บ ปึ๊บ
แต่ผีตัวนี้ยังไม่ทำอะไรเลยนะ
งั้นต้องเปิด
ไปดิ
เฮ้ยก่อน
โอเคตอนนี้เกลือก็หมดแล้วผมก็ทิ้งไว้
เฮ้ยจะทาคารีป่ะ
วันที่สอง
แล้วผมเอาเกลือ
เฮ้ย
โผล่
กล้องมีปะมีกล้องปะ
Thai พี Thai พี Thai พี
อุ้ย
เฮ้ยผีน่ารักดิ
อุ้ยอุ้ยเมื่อกี้อะไรน่ารักจังเลย
มา
The Tower ที่ยนของ
ผมวางกล้องแป๊บนึงนะทุกคน
ก็ไม่เห็นมันโยนนะ
มันน่าจะทำอะไรสักอย่างแหละแต่แค่มันสักทีนึง
โยน ghost stick
อ้าวแล้วเอา crucifix มาให้ทำไม
มันอยู่บนโต๊ะ
อย่างนี้เลย
อ้าว
นี่เปิดเลยมาแรก่ปึ๊บ
หนึ งหมายที่หนึ่ง
โอ้ยไปที่
อ้าวไอโอตายปะเนี่ยเรียบร้อยไอโอตาย
เก็บแบบ เดี๋ยวนะไอการนั้นโอกาสออกกี่เปอร์เซ็นต์นะ
ไม่โอ
1%แล้ว
โอ้ยแล้วได้1%ด้วย เป็นกู
โอ้
หลับสบาย
ไอปีเล่นไปก่อนแล้วกันนะ
เปิดเลย เฮ้ยสวยอะขังผีในห้อง ผีจะไม่ล่าพันธุ์ในที่เนี่ย
โอเคผมตั้งกล้อง
รู้สึกว่า fingerprint ไม่น่ามีนะ
โอ้ยเหยียบเกลือเหยียบเกลือเหยียบเกลือ ผีเหยียบเกลือ
Fingerprint ไม่มี
ผีเหยียบเกลือละแม่งเหยียบเกลือได้สวยมากเลย
เป็นมีโอกาส เป็นเลอมังกับเฉด
แต่ผีแ
เป็นเฉดปะมันไม่ทำอะไรเลยนะเว้ย
ม่งไม่เขียน
แล้วทำไมท่านอนกูเซ็กซี่ยังวะ
แอคโค้ดโพสครับโพสตอนนี้ครับโพสโอ้ยมีสแกนคนต่อไปนะครับมีสแกนคน
ถ้านอนก็
ไอพี่ ตายอีกละ
โอเคมา
การ์ด
การ์ด
ฝากด้วยนะครับ ฝากด้วยนะครับทุกคนผมก็
The Trap ไม่น่ามีแล้วกูใช้ไปแล้ว
หนึ่ง ปึ๊บโอเค777เลยเฮีย มาอันแรก
ลบโชค25%เอ้ยไม่ลบ อะไรนะสติ
ไปอันที่สอง
ไม่แต่ 777 อ๋อแต่สีแดง้
โอ
ในหน้าจอของมันเป็นสีเทา แต่ monster ถ่ายได้
โอ้ โอ้ โอ้ใจเย็นนะ
มันนาปีแม่งจะเอาผีแล้ว
อันที่สาม เอ้ย The Tower ว่ะสวยงาม อันที่สี่
แต่มันโยนอะไรวะ
อันที่สี่ปุ๊บ ชิปหายแล้ว
โอ้
อ๋อ
ยนี่ มาบนไอ้ตัดกูไล่กูไล่ไล่ไล่ ไล่ผีไล่ผีกูไล่ผีไปแล้ววิ่งวิ่งไอ้ตัดตีวิ่งหาที่แอบวิ่งวิ่งวิ่ง
ไล่ เดี๋ยวกูดูผีให้เดี๋ยวกูดูผีให้ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เหี้ยกูมองไม่เหี้ยเลย
เดินอ้อมเดินอ้อมเดินอ้อมเดินไปหาแล้วเดินไปหาแล้ว
หาใคร
หาพวกมึงอ่ะ เฮ้ยเรียบร้อยผีติดใยแมงมุมเดินกลับแล้ว
ติดใหญ่
นี่ผีไปแล้วผีไปแล้วผีไปแล้ว
เกือบตายแล้วครับทุกคนเมื่อกี้ผมเกือบตาย
แล้วในท่าเดิมเรียบร้อย
เฮ้ยสวยสวยผีติดบั๊กผีติดบั๊ก
อยู่กับมึงอ่ะ
<laughs> ผีติดบั๊กเฮ้ยเหี้ยเหี้ยเอ้ย
จะบอกว่า กูลืมบอกว่าผีเกมนี้ต่อให้ติดบั๊กเดี๋ยวมันจะหาทางออกมาสักแบบหนึ่งเลย
ไอ้เหี้ยมันเหลี่ยมเกิน
แล้วมึงดูท่านอนไอซีอ่ะ แล้วนาปีอยู่ไหนออกนอกบ้านแล้วมา
นอนเลยครับทุกคน
อยู่ข้างบนบ้าน
โอ้มัน
นาปีมึงลงมาเลยผีมันหักคอไอซีไปแล้ว
กูโดนหักคอตายไปแล้ว
แล้วท่านอนแม่งเท่มาก
ไหนวะ โอ้ยอุ้ย
เฮ้ยเนี่ยนาปีตุ๊กตาลาโบโบ
อุ้ยโพสอีกคนครับโพสอีกคน
อยู่ไหนอะ
มันอยู่ตรงบันไดอ่ะเดี๋ยว มันเป็นบันไดที่แบบผีชอบโผล่มามึงจำได้แบบเวลาเราเกิดอ่ะ
ไอ้เหี้ยกู escape ละกู escape ละกู escape ละ
และแต่ละคนแม่งโพส
มึงว่าเป็นอะไรกูเป็นเฉด
เออกูว่าเฉดเพราะถ้าไม่ใช่การ์ดมันก็ไม่ออกไม่แสดงอะไรเลย
อ่ะ
กดไปเลยกดไปเลยไอซีกด ได้เลย กูหาทางลงจากบ้านก่อน
ไป let's go
ผีติดอยู่ในบ้าน
ทำไม่ใช่ทำอะไรดีครับ
ไอซีโดนตอก
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย เอ้า
เอาโปรตุไก
ร้อยซี
เรียบร้อย
เอากูโดนตอกโอ้
เปิดเทอมเจอกัน
โอ้
มาเจอกัน
ไม่นะ
เออกูเห็นผีเหมือนกันตอนเนี้ย
โอเคนะครับทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ใน
อยู่ชั้นสอง
map ที่นาปีรักมากที่สุด ก็คือ map ที่นาปีโดนขังและโดนผีตอก
คน love love เลย
คนเลิฟเลย
เอาไปคนละคนเลย
ลอง
ไม่ได้เอาไฟแช็กมา เดี๋ยวใช้กันทีละคนแล้วกัน
ไม่เป็นไรก็เนี่ยใครมีไฟแช็กก็เดี๋ยวให้คน
ไม่มีหลักฐานจะเอาไปทำไม เอา EMF ไป แล้วกัน
No light no light no light ใช้ไม่ได้
ไอ้หยิบ อย่าลืมหยิบอีเทมเมอร์ไปเรียงคนเลยนะ
เฮ้ยไม่ต้องเอาของคนนั้นไปเลยหรือเอาไปเช็คระยะ
เอาไปเช็คระยะผี
อีเทมเมอร์อยู่ไหนอะ
ยูยา
ไป
นี่ไม่เอาอีเทมเมอร์หรอเพื่อน
เอา เอาไปด้วยเอาไปด้วย
ชีวิตหาไม่นะเว้ย
เฮ้ยนี่ไงของสำคัญของสำคัญ
เอา
หรือไม่ได้
โย
เอ้ยเอาอีเซเบอร์เดอร์มาดิ เฮ้ยใครขโมยมา
มันน่านี่ไงอันนี้ไงนี่ไงอันนึง
อ๋อโอเค
ส่วนไฟแช็กเดี๋ยวกูใช้ก่อนแล้วกูจะโยนไฟแช็กให้พวกมึง
โอเค
เชื่อกูว่าผีตัวนี้โหด
ครับกันหนึ่ง
โอเคนะครับตอนนี้เราอยู่ในด่านฟาร์มเฮาส์ด่านที่ปีรักมาที่สุด
ความน่ากลัว แค่ไอก็ ไม่ไหวแล้วนะครับร้องหายแรง
แล้วเราก็อยู่กับโฟนเหมือนเดิมนะทุกคนแต่ตอนนี้โฟนก็
ใครก็ได้ใช้อินชินเบอร์เนอร์ดิเพราะว่าใจนี่
ฟ้าฟ้าฟ้า
จะอะไรวะใช้กล้องถ่ายรูป
เอา
มาปีใช้ดิ
กูเอง เอาสิ
อ้าวเกียร์
เอา เอาเอาเฮ้ยเพื่อนกูโอ้
ถือไฟแช็กมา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 
เดี๋ยวกูจุดให้กูจุดให้ได้กูจุดให้ได้
เดี๋ยวไอโอประมาณนี้ yes แหม
กูตัวคิววะเวลาจุดอะเพื่อน
โอเคเพื่อน
ผีมาตรง
ที่เหลือก็เอาแล้วไปแจ็คอยู่ข้างในเพื่อน
ไอ้ซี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 วิ่งมาไอ้ควาย
เพื่อนกู
ซีมึงมาเอาไฟแช็กจุด ไอ้ซี จุดจุด
ไหนวะ
จุด ไฟแช็กไอ้เหี้ยอันแดงๆอ่ะ
ไปเจอแล้วจุดแล้ว
G G G ดรอปดรอปดรอปจุดยังไงจุดยังไง
ไม่มาโผล่มาจากไหนวะอันนึงเนี่ย
ทีเชื่อไหมนะอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
กูดอกเอง
กูได้กันแล้ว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 
เกือบตายเฮียเย็ดแม่
เฮ้ยมันแคมป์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 ไอ้เหี้ย
ผมมองเฮียอะไรไม่เห็นเลยตอนนี้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผี ผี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 เมื่อกี้
ไอเย็ดแม่ไอผีเวน
ผีมันทำแบบยักษ์นี้เพื่อนเตะประตูหักอ่ะ
เอาไฟแช็กมาเอาไฟแช็กมา เอาไฟแช็กมา
โอเค
ผีเตะประตูนี่เพื่อน
ออม
เอาไปเอาไป
เตะประตูนี่เพื่อนก่อนเร็ว
อ้าย
เตะประตูเร็ว
เอือ
เตะประตู
มัน มาหม่ำต๊อปโปกูแล้ว มันมาหม่ำต๊อปโปกูแล้วมันเปิดมามันก็มาหม่ำต๊อปโปผมเลยอะ
เข้ามาสองก็ลากกูก่อนเลยฮะ
<laughs> กูนอนเลย
ปิดไว้ปิดไว้ อุ้ย
อุ้ยมีสาวด้วย
อย่านอนเลยกูนอนเลย
เมื่อกี้พวกมึงก็เตะประตูมาบอกว่าเตะประตูไงจะ
โอ้ยโอ้ย
ได้เตะประตู
เงียบ
ไอ้เหี้ยมึงขึ้นมาดูศพกูดิมึงขึ้นมาดูศพพวกกูเออมึงขึ้นมาดูศพกูดิ
ไม่ยังไม่ได้ใช้
ใช่เหรอทำไมหัวมันดำปีเลยวะ
โอ้ยหัวดำ
ยังไม่ใช้
มันก็ดับทุกอันนะ
อ๋อเนี่ยอันเนี้ยไม่ใช่
หัวมันจะดำเอง
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วอันนั้นใช่แล้ว
ไม่ อันนี้ใช่แล้ว
ยังไม่ได้ใช้หัวจะดำ
ไปต้อนรับสู่อุ้ย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
อุ้ย
ถืออะไรอ่ะ
อุ้ย
น่ะเรียบร้อย
โอเค
กูก็ว่าทำไมกูถือไอ้นี่ไม่ติด ไอ้อะไรอะไร
เหี้ยมึงก็เกรียนไป ไอ้โฟนระวังแน่เดี๋ยวเดินเข้าไปปุ๊บประตูล็อกก็เหมือนกูอะ
ผิดอะไรผิดนกเหรอ
ปิดทำไมอ่ะไม่เข้าใจปิดทำไมกูกันตรงนี้กูเข้าไปเอง
ไม่ใช้อยู่ไหนอ่ะ
นั่นอยู่มันคือมันอยู่ในกระเป๋ากูเว้ย
ศพเพื่อนกูอยู่ไหนศพเพื่อนกูอยู่ไหนก่อน
โฟน ขึ้นมาแล้วเลี้ยวขวาขึ้นมาแล้วเลี้ยวขวา เลี้ยวขวาอีกเห็นไหม
แล้วกูจะบอกว่าผีตัวนี้โหดส่วนตัวนะไหม
ไอ้เหี้ย กลมกลมเลยอ่ะโดนแม่งโดนผีบี้อ่ะไอ้โดนผีบี้กลมกลมเลยอ่ะไอ้เหี้ย
ปิดประตูไว้เพื่อความแน่ใจ
กลายเป็นลูกฟุตบอลเลยอ่ะกำลังจะโดนกลายเป็นลูกฟุตบอลเลยเหี้ยแม่งบี้กูอะ
แต่เดี๋ยวแม่งอยู่ดีๆแม่งเป็นเสียงตึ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 ง
กู เลย
แล้วทำไมพวกมึง
เรียบร้อย
เดียว
ไม่ออกมึง
นี้เลย
แล้วทำไมพวกมึงไม่เข้าไปเอ้ยมันมาแล้วโฟนโฟนมันขึ้นมาแล้วไอ้เหี้ยมันตัวตลกเลยไอ้เพนนี่ไว้ขึ้นมาหามึงละ
ของโชคดีเพื่อน
ไปเช็คกูไปเช็ค
ไว้เจอกันชาติหน้าสุดหล่อ
โฟนมันขึ้นมาแล้วโฟนโฟน
ตายแล้วเพื่อน
แหละ
โอ้ยไอ้บอลวิ่งมาหน้าประตู
เออ
แหละ
มันช้าเกินไปดิแกช่วยฉัน
เรียบร้อยเพื่อนกู
โอ
ไม่กูไม่ได้ช้า
้
โอ้โหไอ้โอ้โหไอ้โฟนมันมาโดน
มึงช้า
จุดช้าเกินไป
ศพมึงไอ้โฟน
มึงคิดว่าอะไรมึงคิดว่าอะไร demon ปะ
กูคิดว่าน่าจะเป็นดูไอเลเวแนนละกัน
เลวินแนนเพราะว่าวิ่งเร็วสั่นเลย
ใช่ใช่ใช่วิ่งเร็วมาก
ไม่ใช่โฟนเป็นเกย์
อ้าวได
ไม่แต่ผีมัน้วิ่งเร็วอยู่แล้วนะ ไม่รู้มันแหละ
เออ
ไม่
น่าจะเร็วไปนั้น เพราะว่ามันวิ่งวิ่งบ่อยมาก
ไม่แต่ว่าตรงนี้สองศพเลยนะประเด็นอะ
ไอ้เหี้ยมึงมาดูศพมึงดิโฟนโฟนโฟนมึงมาดูมันมึงมาดูศพตัวเองดิ
อัดลงสองศพเลยอะ เฮ้ยแต่ละคนตรง
แต่แม่ งเป็น
ศพแม่ง
นี้
อะไรที่แบบ
สะพานโค้งไอ้ยอย่ามาเหรอ
กามา
ยามา
โอ้โห
เฮ้ยแต่กูรอดกูได้เงินอยู่
หมอช้าไป0.1 วิครับผมตาย
มาแล้วมาแล้วเราเพื่อน
เอาอะไรไปดิวิดีโอไม่
อ่ะ เราผมได้เลย
วิดีโอไม่สำคัญเท่าไหร่
มามามา
7 อง อุณหภูมิต้นไฟ7 องศา
เดี๋ยวเอา spirit box ไว้กูขี้เกียจฟังผีเฉยๆ
นะ เฮ้ยผีมีบล็อกเหรอ
ไอ้ผีแม่ง
เฮ้ย
ผีบีทบ็อก
ห้องไหน
ไม่ใช่
ผีพี่บอก
<laughs>
ห้องไหน เอามาให้กูก็ได้นะโฟน
ห้องนี้มั้ยดูไหม
เดิน
เอาที่วัดเฮ้ย
เฮ้ยตุ๊กตาบูดู
บูบู
ลาบูบูลาบูบูอีกแล้วเหรอลาบูบู
ไอ้พวกนั้นที่วัด แลกกันแลกกันแลกกัน
อุ้ย อุ้ยเจ้าของ
แลกกันแลกกัน
เอ้ยมึงมาดู
ไป
มึง
แลกกันแลกกัน
มาดูรูปเจ้าของบ้านนี่อุ้ยเขาโคตรนิกอะเขาโคตรเอ็นอะเขาโคตร
เอา
ก็อยู่ชั้นสอง
เกลือจริงๆมันมีประตูหลังบ้านด้วย
กู
หลังบ้านก็มีเหรอวะ
โอ
เฮ้ยหลังบ้านน่าจะมีที่ซัมมอนผีป่ะ
้
เฮ้ยมีห้องนี้ด้วยเฮ้ยห้องนี้ประตูเปิดอยู่อ่ะ
จำอะไร
เดี๋ยวผมถ่ายเดี๋ยวผมถ่าย
โอ้รู้เลยทำไมประตูเปิดเพื่อน
ทำไมวะ
โอ้โห
อ๋อเดี๋ยวผมถ่ายให้รอก่อนเดี๋ยวผมถ่ายก่อนหลบ
นั่นไงกูว่าละ
เฮ้ยห้องนี้2 องศา
อ่า
มีเหรอเฮ้ยตีที่อะไรเนี่ย
ถ่ายแล้วนะเพื่อนถ่ายแล้วนะ
น่ะลดลงเรื่อยๆเลยนะ
โอเคเดี๋ยววาง
โอ้ย
โอเคครับ
กูที่มีโคตรขังอ่ะ
เฮ้ย
งั้นน่าใช่ละเดี๋ยววางโพสต์ก่อน
มึงรู้อะไรบ้างมึงรู้อะไรบ้างเราก่อน กูให้
ถ้าติดยังอ่ะ
เราเจอห้องผีละ
เฮ้ยกดไลติ้งกู
จังหวะนี้เจอห้องผีละ
สมุดความ วางเกลือไปก่อน วางเกลือ
เฮ้ย
วะ
มาป่าเดี๋ยวได้
เฮ้ย
เฮ้ย
นั่นหนึ่งในราสาวกกูหรือเปล่าสาวกกูหรือเปล่าเพื่อน ซีเว่นเองอยู่นี่ก่อนนะเดี๋ยวไปเอาของเพิ่มก่อน
เอาไอ้เหี้ย เหี้ยไม่เออ
ผีเล่นของเหรอ
เพื่อนเตรียมตัวถ่ายผีเราวิ่งเลยนะเว้ยเตรียมตัวถ่ายผีเราวิ่งแล้ว
ผีมันโยนของแล้วเนี่ย
เอดีโฟ
ผีมันโยนของแล้ว
เออโฟนหยิบกล้องโฟนหยิบกล้องมา
โอ้ย
หยิบกล้องมา
รับทราบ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 
เรียบร้อยกูโดนผี jump scare แม่งเงาดำๆผ่านกู
เพียงจริงแค่
ไม่เดี๋ยว
พร้อม
มาเสียโอเสียโอมาเสียโอมาละ
ดูก่อน
เราต้องรัว
เอามาเราจุดเลยโอ
เราพร้อม
โอไปไหนโอไปไหน
ไม่ เดี๋ยวดูทางนี้ก่อน
เฮ้ยไอผีเขียน ghost writing แล้วผีเขียน ghost writing
เอาจริงมันก็หนีได้สองทางเลยนะ
ผีเขียน ghost writing นะเพื่อน
เนี่ยเดี๋ยวเปิดอันนี้ไว้ดีกว่าโอเคหาไปไม่ได้
โอไวติ้งเหรอมีโกดไวติ้งเนาะ
แต่จริงๆตอนมาล่างก็มีอยู่ดี
โอ
ใช่
เดี๋ยวนะแล้ว
ไม่แล้ว ทำไมต้องเป็นกูที่เห็นผีเดินผ่านวะ
อุณหภูมิมันเกินไหมเนี่ย
ป่า
ลดลงติดลบไหมเนี่ย
We
อุณหภูมิไม่ ติดลบไหม
Ghost writing ใช่ไหม
you can I can tell you
ไอ้ผีน่าจะไม่แข็งนะผีน่าจะไม่แข็งนะจากทรงละ
เอา
พร้อมนะพร้อมนะถ่าย3 2 1กูจะรัวชัตเตอร์แล้วนะ ปึ๊บ
เอา
ไอสัตว์มันรีบเกินจึ๊บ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  เออโอเคได้ละ
ใครจะอยู่ก็อยู่แล้วเว้ย ไปละ
ใครอยู่ก็อยู่เลยเว้ยพิงหมอซีละ ได้โชคดีในอนาคตนะเว้ย
กูวิ่งขึ้นชั้นสองแล้วขอให้โชคดี
กูลงมาจากใต้ดิน
ลงดิลงดิรอเหี้ยเลย
ลงนี่
กูอยู่ไหนกันเนี่ย
มันเดินเข้ามาในบ้านแล้วมันเดินเข้ามาในบ้านแล้วมันเดินเข้ามาในบ้านแล้ว
นะโมพุทธังโคงนะสังฆังโคกระโดดจงไม่เห็นกู
ใครมีตะกรุดกำลังกายบ้างน้องตอนเนี้ยเดือนเลย
เออตะกรุดกับบาไก
อ้าวแล้วทำไมมันเดินขึ้นมาชั้นบนชั้นที่กูอยู่อ่ะ
ไอโปโชคดีเพื่อนโชคดี
เรียบร้อยเฮ้ยผีตัวนี้มัน
มองเห็นปะ
เห็นกูใช่แล้วกูใช้ incense burner ไปแล้ว
เอาละ
ว้าย
ไม่นะป
ไม่เป็นไรีเดี๋ยว
เราปีตายเหรอ
ยัง
เปิดมันจะกลับมาหากูมั้ง
ผีแกน
ผีขี้แกนผีขี้แกนผีขี้แกน
ผีดีเวิร์ส
จุดเราวิ่งเลยจุดเราวิ่งเลย
นิ่งๆเอาไว้เราต้องนิ่งๆเอาไว้โฟน
ไม่ได้มาหยุดแล้วพี่เป็นอุ้ยรอดว่ะอุ้ยรอด
สวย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  โอเคสวย
พี่รอดอ่ะ
เฮ้ยรอดอยู่
พี่รอดอ่ะ
รอดหมดตี้เอ้ยสวยสวยสวย
รอดรอดรอด รอดรอด
ครั้งแรกเมื่อวานที่พวกกูใช้วงแหวนเวทแล้วรอดกัน
เออ
วิ่งวิ่งกันโกยอ้าวไอ้เหี้ยตอน
ฝ่ายแล้วกูสิพีพวกกูไหม้หมดเลยปะเนี่ยเดี๋ยวนะ
ผีโผล่
ไม่หรอกมั้งเพราะว่ามันไอ้
มันไหม้อันหนึ่งอ่ะ
โอ้โหมึง
อันนี้เดี๋ยวนะกูเช็คให้
เฮ้ยผีเหยียบนะ เฮ้ยผีเหยียบผีเหยียบผีเหยียบเหยียบเหยียบเกลือเหยียบเกลือ
อันนี้ไหม้ โอเคมันใช้แค่อันเดียวใช้แค่อันเดียว
ใครเอา
ที่เหยียบเกลือเหรอ
เฮ้ยอุณหภูมิ
ถ่ายดิถ่าย
ไอ้นาปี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 ว่า
เดี๋ยวถ่ายให้เดี๋ยวถ่ายให้โอเค
อุณหภูมิไม่เกินนะไม่ติดลบนะอุณหภูมิไม่ติดลบนะเอาฟีดออกเลย freezing อ่ะ
ถ่ายละ ถ่ายแล้วเพื่อนโอเค
ไม่ติดอ่ะสีไม่ติด
ผีไม่ติดลบนะ
ไม่มันตอนนี้มีอะไรบ้างตอนนี้หลักฐานมีอะไรบ้าง
ghost writing
เขียนหนังสือแล้วก็อุณหภูมิไม่ติดลบแล้วก็น่าจะ EMF นี่ยังไม่รู้อ่ะ เออไม่มีใครดู EMF เลย
มึงจะยังจะดูอีกอ่ะฮะมึงจะยังจะดูอีกอ่ะฮะผีแม่งโผล่มาขนาดนั้นมึงยังจะดูอีกอ่ะโคนฮะ
EMF ก็ดูตลอด
เฮ้ย
ไม่มีใครจะไม่มีใครกลัว
โอเคผีเดินผ่านกล้อง
เรียบร้อย
โอเคไป
เฮ้ยมึงปิดประตูดิมึงปิดประตูดิดู ghost orb ก่อน
มี ghost orb เหรอมี ghost orb ปะ
ไม่มีดูก่อนดูก่อนดูก่อน
เหี้ย
No ghost orb เหรอไม่มี ghost orb แปลว่าเหลือ Raven นั้นกับสปิริต
ไม่ มี ghost orb ไม่มี ghost orb
มีอะไรในมือปะใครก็ได้ไปเอาของกันในมือมาเลย
เออไปเอาก
Ghost stick ไม่ได้เอา
ด
ghost stick มา
ไอ้เหี้ย
เอามา
เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยผีเดินอยู่ในห้องมึงอะระวังนะเว้ย
เออได้ยินเสียงอยู่ตึงตึงตึง
เข้านี่ก่อนเพื่อความสบายใจ
อุ้ย
กูไม่เดินละกูวิ่งดีกว่า
เฮ้ย EMF เกิน5นะ EMF เกิน5นะ EMF เกิน 5ตัดเลยตัดเลยตัดเลย
โอเค
เกินห้าเลยเหรอ
มีออนเหลือลาวินนั้นเหลือลาวินนั้นลาวินนั้นไปแล้วกูไปแล้วไปวู้
เดี๋ยวนั้นว่ะ
ไปเป็นนั้นใช่ไหม
มีมีดอะไรบ้าง
ลาวินนั้นลาวินนั้น ตอนนี้ ผีเขียนหนังสือ
มันเขียน
แล้วก็ EMF เกิน 5
มีใครได้ถ่ายรูปผีแล้วป่ะ ถ่ายแล้ว
EMF ถึง5ใช่ไหมกูถ่ายแล้วกูถ่ายไปแล้ว
ทำไมบ้านมันน้ำมันอย่างนั้น
อ่ะ
แล้วทำไมมันดีน้ำมันอย่างนั้น
เอาไป
ปิดคลิปแป๊บนึง เลเวลนั้นใช่ไหม โอเคมา EMF level 5โอเคไป ถ้าทุกคนพร้อมแล้ว
อ้าวเรียบร้อยผีล่า
เราก็จะไป
ใครอยู่ในบ้านอะ
ไม่มี
ไม่มี
ทุกคนหนีออกมาหมดแล้วไอ้โง่
เอา เดี๋ยวอย่าบอกนะพี่ออกมานอกบ้านได้
ผีโง่ ไอ้สักว่าผีออกไปว่า
ไม่ กูเอาแขนจุ่มประตู
แขนจุบประตูสักพัก
เอาแขนจูแล้วมันล่าแขน
เออแขนจุบประตูแล้วแม่
เออ
มันจะเอาแขนมึงไปเดิมพันกับยุคสมัยไม่
งดึง มึงลองคิดดูนะมึงลองคิดดูไอ้อะมันดึงโอเอลอะไอ้ดึงแขนไอโอเข้าบ้านไปเว้ยโอ้
มันจะเอาแขนมึงไปเดิมพัน
เอ๋
โอ้ยโอ้ยแหลกโอ้ยแหลก
ไปนะครับทุกคนเดี๋ยวเราไปกบจบคลิปกันเลย เป็นไงกันบ้างนะครับทุกคน ชอบกันไหมนะครับทุกคน เจอกันใหม่ในคลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์กันด้วยนะครับทุกคนว่าให้ความ น่ากลัวกับผี <laughs> เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโฟน ไอ้นี่จะไปแล้วก็ยังจะเหลี่ยมอีกก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ